พาลูกชายมาเล่นไอ้สนามเล่นพี่น้องเฮ้ย ขึ้นไปเล่นทางนู้นเร็ว ฝนมื้อนี้ฝนตกทั้งมื้อจ้ะเพิ่งเศร้าหยุดตก ตอนช่วงประมาณ เอ่อหาโมงแรงหกโมงแล้วจ้ะหยุดตก ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มหนึ่ง ก็เลยพาลูกชายออกมาย่างเพิ่นบ่ได้ย่างประมาณ มื้อหนึ่งสองมื้อเลย ฝนตก อากาศเพิ่งปลอดโปร่งเนาะจ้ะ แม็กจับกระผูกไว้ข้างนอก เพราะว่าเอาเขามาข้างในบ่ได้ ให้เพิ่นถาก่อน ให้เพิ่นเล่นอิ่มแล้วก็สิพากันไปย่างเนาะจ้ะ ไอ้กางเกงเปียกว่าแม่น้ำเงี้ยวพี่น้อง เพิ่นไปนั่งไงนะมันเปียก จ้าเอ๋ <laughs> จ้าเอ๋
Kukkuu.
วันเก่าแหละบนที่เจ็บเคยมาเล่น แต่ถ้าสิไปบอนหนึ่งน่ะมันไกลโพด ฮิมแคนดูเหรอ ว่าเดี๋ยวแฟนเจ็บคนก็สิไปเที่ยวแล้ว วันพฤหัสนี่แหละ
Max.
แม่ย่าเพิ่นก็ไปรับลูกชายเพิ่นนะพอเออเออลูกชายเพิ่นเนาะจ้ะ ที่แรกว่าบ่ได้มาอาทิตย์นี้ดอก แต่จังได้เปลี่ยนใจมาคือเก่านะจ๊ะ กางเกงเปื้อนน้ำฝน อืมมันนี่แม่เช็ดให้ อืม คุณไปหาพ่อเร็ว ไปเร็ว เออ หืม เอ๊ะแม็กซี่ รออยู่นั่นแหละขึ้นมาไม่ได้ อันนี้สนามเด็กเล่น หืม อ๋อฮะ broken ผัว เอมินดูพ่อดิ เอมินไปดูพ่อดินั่น ไปดูพ่อดิ พ่อทำอะไรเห็นไหมนั่น พ่อนอนแล้วนั่น <laughs> พ่ออึมอึมแล้ว เคโฟยิมโกแล้ว มีที่เล่นบาสผม <laughs> เอมินไกวเลยไกวพ่อเลย ไกวเลย Get him get him sit and I do I do for you and you now I do
Mm.
No
No.
Here yes
Herra jestas, more fast.
Ah
Hey, what you do? <laughs>
<coughs> เฮ้ย เอมิน
Okay.
I scare broken.
Mm.
อุ้ย เล่นเสร็จแล้วมูใจกับพากันออกมาย่างโตนะจ๊ะปล่อยพอเล่นประมาณยี่สิบเสร็จยี่สิบนาทีจะกันย่างโต ตรงนี้ก็จะเป็น ศูนย์เด็กเล็กแล้วพี่น้องไกลบ้านนะจ๊ะ ถ้าว่ายังถ้าว่ามูเจ็บยังอยู่บ้านหลังนี้ก็เอมินอาจจะได้มาโรงเรียนมาโรงเรียนนี่เนาะจ๊ะ อืม พอเจ็บเคยย่างมาเทื่อนึงกับลูกชายแล้วเด็กน้อยเต็มเด็กน้อยรุ่นเอมิน เอาดิ พื้นที่กว้างดีเนาะจ๊ะ แถมบ่ไกลจากบ้านเจ้าของน้ำยางมาส่งลูกก็แค่ ประมาณ ห้านาทีเอง วันเสาร์นี่เขาก็สิมี ไอ้ วันที่ยี่สิบเสาร์นี้มี What this fun about this fun for people pay เหรอ or what for joke or for what
Yeah.
I don't know for young people pay เหรอ
Oh, this one says um, have clown anything they do.
อ๋อมายากลการแสดงโชว์พี่น้อง แต่ว่าแฟนเจี๊ยบบ่อยู่ไงตอนเนี่ยอยู่แต่เจี๊ยบกับแม่ย่าแล้วก็ลุงเพิ่นลุงเอมินอ่ะ ถ้าเบิ่งว่าเจี๊ยบสิได้ไปบ่ ถ้าฝนตกก็บ่ได้ไปเนาะจ้ะ พอแฟนกลับมาก็วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ตอนเย็นๆ อยู่ในอาคารโรงเรียนเขา ศูนย์เด็กเล็ก บรรยากาศดีมากช่วงเย็นๆจังซี่ก็สิเงียบเนาะจ้ะ
Koiva. Koiva.
เอมินเรียกสิหมา สุนัข people Thailand can say two word สุนัข and about หมา you can say like this but I think better if you say สุนัข
Sunak.
อืม Same very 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 easy it about like that
Sunak. Rikki.
กลับบ้านกันแล้วมาสิ Where him get this shirt?
Yeah. Someone give.
Friend and เหรอ You get from buck ค่ะ bucket or box or somewhere
But.
อืม เห็นลูกลาย เบิ่งเพิ่นแนมไฟข้างเทิง
Ole mitä? En. Tää.
ทุจ้า
Anna Maxille.
ให้แม็กดูซิให้แม็กเป็นไหมให้แม็ก อืม ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วพี่น้องไฟเริ่มสว่างแล้ว สองทุ่มนี่ ก็มืดแล้ว
Ei se,
อย่าไปแล้วเหยียบขี้หมาด้วยนั่น
ei. Kyllä.
อืมบางคนเขาไม่เก็บขี้หมานะลูก บ่ได้ย่างนะพี่น้องแลนเอาได้ปะเนี่ย ต้นไม้ อืมต้นไม้ เอมินเนาะ
Hyvä.
ให้พ่ออุ้มเลย
Mm, Emil.
ให้พ่ออุ้มเลยเออให้พ่อเลย นี่ ให้พ่ออ่ะให้พ่อ ให้แม่อุ้มแล้วพี่น้อง ไหนสวัสดีค่ะ ทุจ้าก่อนทุจ้าไหนทุจ้าก่อนเร็วสวัสดีจ้า สวัสดีป้าป้านานาก่อนสวัสดีจ้า <laughs> สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ทำไมไม่เดินเองให้แม่อุ้มทำไม หืม ให้แม่อุ้มทำไม ทำไมหนูไม่เดินเองลูก หนักแล้ว วิ่งหนีพ่อเลย